หลวงพ่อสุดวัดกาหลง จังหวัดสมุทรสาคร เป็นพระอาจารย์ของตีใหญ่ จอมโจรตีใหญ่ จอมโจรขมังเวทปี 2425เปี่ยมวัดพระบาท ปากเกร็ดนนทบุรี พระกริ่งหลวงปู่ขาวอนาลโยปี 19วัดถ้ำกองเพที่อุดรธานี ทุกๆองค์นี่2008หมดเลยนะ ให้หลุดเข้ามาเสียงเข้ามาคลิป พระกริ่งหลวงพ่อเต๋คงทอง วัดสามงามจังหวัดนครปฐมปี 2500หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง สิงห์บุรีหลังเป็นรูปพระประจำวันเกิด หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว นครปฐม ปี 1919หลวงพ่ออีวัดสัตหีบชลบุรีปี 2473หลวงปู่ดุลเอ้ย หลวงปู่ดูพรหมปัญโย อายุ 84 ปี วัดสแกจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า หรือพระครู วิมลคุณากร ปี 2466หลวงพ่อครูบาศรีวิชัยปี 17นี่ก็ หลวงพ่อเดิม เอ้ย หลวงพ่อเดิมพุทธสโล ด้านหลัง หลวงพ่อคมถาวโร วัดช่องแคนครสวรรค์ไม่ทราบปี นี่ก็ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมปี 2500วัดดอนยายหอมปี 2500นี่ พระร่วงหลังรางปืนปี 15วัดพระธาตุดอยสุเทพ108เกจิอาจารย์ปลุกเสกเช่น หลวงปู่แหวนสุจินโน หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีกรุงเทพ หลวงพ่อโกย ชุตินทโล ที่ชัยนาท ทุกองค์ใน 2008หมดนะ นี่ก็ แปะลงสีงกกิมโคย ศาลเจ้าเมืองปทุมปี 62 แปะลงสีนะ ปี 62งกกิมโคยศาลเจ้า แปะลงสีปทุมธานี นี่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิจิตรพิมพ์นิยม แต่ไม่ทราบรุ่น ทั้งหมดนี้ราคา 2,800 หมด ทุกท่าน ติดต่อ Line ID 0861660611 หรือจะส่งเมสเสจมาก็ได้ครับ หรือจะส่งโทรไลน์มาก็ได้ครับ ราคา 2,800 เท่ากันทุกองค์